วันนี้ทางช่องเราจะชวนไปส่องของวิเศษ3อย่างของขุนแผน ว่ามีที่มาจากไหนกันบ้าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ แต่ก่อนที่จะไปส่องกันค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขุนแผน ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีวิชาคาถาอาคมอันเก่งกาจ การได้ครอบครองของดี เครื่องรางของขลังต่างๆ ซึ่งเป็นความเชื่อและไสยศาสตร์ที่มีอิทธิพลต่อสังคมเป็นอย่างมากในยุคนั้น ก็เป็นสิ่งที่มาช่วยเสริมความแข็งแกร่งและอำนาจค่ะ ความเป็นมาของการหาของดีมาไว้ครอบครองของขุนแผนนะคะก็คือ ในช่วงเวลาที่ขุนแผนกลับมาจากการไปศึก ก็พบว่านางพิมพ์หรือนางวันทองกลายไปเป็นเมียของขุนช้าง และต่อมาขุนช้างก็ยังกลั่นแกล้งให้ต้องเสียนางลาวทองไปอีกคนค่ะ ขุนแผนต้องการจะเอาชนะขุนช้าง เพราะความรู้สึกที่คับแค้นใจที่ถูกกลั่นแกล้งมาสารพัด ยิ่งทำให้ขุนแผนใคร่ที่จะครอบครองของดี เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแกร่งหรืออำนาจแห่งตนค่ะ ซึ่งคิดว่าหากต่อไปจะทำการใดๆ ก็จะสะดวกง่ายดาย แล้วก็มีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้น ตามแบบฉบับชายชาตรีในยุคสมัยนั้นค่ะ ขุนแผนก็จึงได้ออกเดินทางเสาะแสวงหาของวิเศษดังกล่าวตามตำรา อันประกอบไปด้วย กุมารทอง ม้าสีหมอก และดาบฟ้าฟื้นค่ะ ซึ่งมีที่มาที่ไป ดังต่อไปนี้ค่ะ กุมารทอง เป็นของดีอันดับแรกที่ขุนแผนได้มาค่ะ กุมารทองเป็นลูกชายคนแรกของขุนแผนกับนางบัวคลี่ ผู้เป็นลูกสาวของหมื่นหาญ อยู่มาวันหนึ่ง หมื่นหาญรู้สึกว่าขุนแผนมีความเก่งกาจสามารถ และเป็นตัวอันตราย จึงพูดหว่านล้อมให้นางบัวคลี่ วางยาฆ่าขุนแผนทิ้ง แต่ขุนแผนรู้ทันค่ะ ขุนแผนจึงขอลูกคนนี้จากนางบัวคลี่ พอตกดึกก็เลยผ่าท้องนางบัวคลี่ แล้วนำเด็กไปทำพิธีย่างไฟให้แห้งสนิท ปลุกเสกด้วยคาถาอาคม จนลุกขึ้นยืนนั่งได้ จึงตั้งชื่อว่า กุมารทอง กุมารทองนี้ติดตามขุนแผนไปทุกหนทุกแห่งค่ะ โดยไม่มีใครมองเห็น คอยรายงานเหตุการณ์ต่างๆให้ขุนแผนได้รู้อยู่เสมอ บางครั้งก็สามารถแปลงเป็นคนได้ด้วย การใช้กุมารทองของขุนแผนในครั้งแรกก็คือ เมื่อหมื่นหาญพ่อของนางบัวคลี่ตามมา ขุนแผนก็ให้กุมารทองพาตนหนีออกมาในขณะที่เพิ่งทำพิธีเสร็จ ดังความที่ว่า ขุนแผนไม่สะทกสะท้านอ่านมนต์ ปลุกผีลูกผุดลุกขึ้นพูดจ้อ ขุนแผนเต้นเพ่นโผนโจรขี่คอ กุมารทองช่วยพ่อให้พ้นภัย และตอนที่ขุนแผนไปลักพาตัวนางวันทองจากขุนช้าง ก็มีกุมารทองนำไปด้วยค่ะ ขณะที่ขุนแผนเกือบจะฆ่าขุนช้างและนางวันทองด้วยความโกรธแค้น แต่กุมารทองก็เข้าไปขวางและห้ามเอาไว้ทั้งสองครั้ง หลังจากนั้นกุมารทองก็ได้ติดตามขุนแผนไปทุกที่ คอยปกป้องระวังภัยให้กับขุนแผนและนางวันทอง ตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองหนีไปด้วยกัน จนไปอยู่กับพระพิจิตรค่ะ ต่อจากนั้นก็มีการกล่าวถึงกุมารทองน้อยมาก หรือเรียกว่าบทบาทของกุมารทองหายไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ จนเมื่อนางวันทองถูกประหารแล้ว ขุนแผนก็ได้ให้กุมารทองไปอยู่กับพลายชุมพล ซึ่งอยู่กับย่า ในขณะที่ตัวเองก็กลับไปเมืองกาญจนบุรีกับนางลาวทอง และนางแก้วกิริยา บทบาทของกุมารทองนะคะ ก็มาปรากฏชัดอีกครั้ง เมื่อครั้งที่พลายชุมพล ซึ่งเข้าไปปกป้องนางศรีมาลาจากการที่ถูกจมื่นไวยตี จนพลาดมาถูกตนค่ะ จึงหนีออกจากบ้านย่ามาหาพ่อ และพบว่าในขณะที่เดินทางมาด้วยกันกับพลายชุมพลนั้น ก็สามารถแปลงร่างเป็นเด็กวัยเดียวกัน เดินทางไปเป็นเพื่อนน้อง และอีกครั้งหนึ่งที่กุมารทองเดินทางไปสุโขทัยเพื่อตามหาตาและยายค่ะ ของดีอันดับที่สองของขุนแผนนะคะ ก็คือ ดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นถือว่าเป็นอาวุธตามตำรามหาศาสตราคม ที่ตีขึ้นโดยนำโลหะต่างๆที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ มีพลังอำนาจอันได้แก่ เหล็กจากยอดเจดีย์มหาธาตุ เหล็กขนับผีตายทั้งกลม ตะปูตอกโลงศพจากเจ็ดป่าช้า เหล็กไหลมานำหลอมรวมกันค่ะ หาเลิกยามที่ดีตั้งศาลเพียงตา แล้วจึงให้ช่างตีเหล็กบรรจงแต่งตามรูปที่ต้องการ ดาบนี้จะมีสีเขียวปีกแมลงทับค่ะ จากนั้นก็เจาะไม้ชัยพฤกษ์ เอาผมผีพายตัวร้ายๆใส่เข้าไป แล้วเอาชันกอกทับเป็นด้าม เป็นดาบที่มีความแข็งแกร่งและคมกว่าดาบเล่มใดๆค่ะ สามารถไล่ภูตผีปีศาจได้ สกัดวิชาอาคม และเรียกลมฝนฟ้าผ่าได้ด้วยนะคะ เมื่อขุนแผนลองแกว่งดู ก็เกิดเมฆลมพัดตลบอบอวน ฟ้าผ่าเปี้ยงปร้าง แล้วเอาไม้สัพยามาทำฝัก แต่งเติมเสริมความงามจนพอใจ จึงตั้งชื่อว่า ดาบฟ้าฟื้น เมื่อได้ดาบฟ้าฟื้นมาแล้ว ขุนแผนก็นำไปใช้ในการลักพาตัวนางวันทองออกจากบ้านขุนช้างเป็นอันดับแรกค่ะ รวมไปถึงการนำนางวันทองหนีไปในป่า ใช้ในการสู้รบกับขุนช้างที่มาตามนางวันทอง แล้วก็ยังใช้ในตอนที่สู้รบกับกองทหารที่ตามจับตัวขุนแผนค่ะ และในที่สุดขุนแผนก็ได้มอบตัวกับพระพิจิตรและยอมรับโทษ ในขณะที่ได้นำดาบฟ้าฟื้นไว้ในต้นไทร และเมื่อขุนแผนชนะความขุนช้าง จึงทูลขอนางลาวทอง ทำให้พระพันวษาโกรธสั่งให้จองจำ จนเมื่อครั้งต้องไปรบที่เชียงใหม่ ขุนแผนจึงกลับมาเอาดาบฟ้าฟื้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ใช้ดาบฟ้าฟื้นในการรบนะคะ เมื่อเสร็จศึกในครั้งนี้ ขุนแผนก็ได้มอบดาบฟ้าฟื้นให้กับจมื่นไวยค่ะ แต่เมื่อจมื่นไวยถูกนางสร้อยฟ้าทำเสน่ห์ ขุนแผนก็มาเตือน แต่ก็ถูกจมื่นไวยต่อว่า และลำเลิกบุญคุณที่ช่วยให้ได้ออกจากคุก ขุนแผนโกรธจึงทวงดาบฟ้าฟื้นกลับ และดาบฟ้าฟื้นก็มามีบทบาทอีกครั้ง ก็ตอนที่ขุนแผนได้มอบให้กับพลายชุมพล ให้สังหารจระเข้เถรขวาด และสำหรับของวิเศษชิ้นที่3ของขุนแผนนะคะ ก็คือ ม้าสีหมอก ม้าสีหมอกถือว่าเป็นม้าแสนรู้ พาหนะประจำตัวของขุนแผนค่ะ แม่ของม้าสีหมอกเป็นม้าเทศ ชื่ออีเหลือง พ่อเป็นม้าน้ำ คลอดจากท้องแม่เมื่อวันเสาร์ขึ้น9ค่ำ ตัวสีหมอก ตาสีดำ หลวงศรีวรคารได้รับคำสั่งจากสมเด็จพระวันวษา ให้ไปซื้อม้าที่เมืองมะลิดประเทศอินเดีย สีหมอก ซึ่งเป็นลูกม้ารุ่นหนุ่ม ก็ติดตามแม่มาด้วยค่ะ แต่ความซุกซนทำให้เที่ยวไล่กัดม้าตัวอื่นๆอยู่เสมอ จึงทำให้คนดูแลม้าไล่ตีเอาเนืองๆ ขุนแผนได้พบเข้าที่เพชรบุรี เห็นสีหมอกมีลักษณะดีต้องตามตำรา จึงเข้าไปขอซื้อ แล้วเสกหญ้าให้กิน สีหมอกจึงเชื่องติดตามขุนแผนไปแต่โดยดีค่ะ สีหมอกเป็นม้าที่วิ่งเร็วราวกับพายุ ฉลาดและแสนรู้ไม่ต่างจากนักปราชญ์พยศและแข็งแกร่งไม่ต่างจากราชสิงห์ ภารกิจสำคัญของสีหมอกคือ การช่วยนำขุนแผนไปลักพาตัวนางวันทองออกจากบ้านขุนช้าง และก็หนีไปด้วยกันค่ะ และมีบทบาทในการต่อสู้กับขุนช้างที่มาตามนางวันทอง และรบกับกองทหารที่มาจับตัวขุนแผน จากนั้นก็มารับนางวันทองเดินทางรอนแรมไปในป่า จนนางวันทองท้องจึงพาไปหาพระพิจิตร จากนั้นขุนแผนก็ฝากม้าสีหมอกไว้กับพระพิจิตรในขณะที่ตนเองต้องไปรับโทษ ขุนแผนติดคุกอยู่10 ปี ก่อนที่จะรับคำสั่งให้ไปช่วยจมื่นไวยรบศึกที่เชียงใหม่ ขุนแผนจึงได้มารับม้าสีหมอก ในขณะที่ม้าสีหมอกก็เริ่มแก่ชราลงด้วยค่ะ แต่เมื่อได้กินหญ้าเสกของขุนแผนก็กลับมีกำลังกลับมาอีกครั้ง และพาขุนแผนเดินทางไปยังเมืองเชียงใหม่ ในขณะที่รบศึก ขุนแผนไม่ได้ใช้ม้าสีหมอกนะคะ หากแต่ใช้ช้างแทนค่ะ และหลังจากนั้น เรื่องราวของม้าสีหมอกก็ลดน้อยลง จนมาปรากฏอีกครั้ง ตอนที่ขุนแผนไปรบศึกที่พลายชุมพลปลอมตัวมาท้ารบ พระพันวษาจึงได้ส่งตัวขุนแผนและจมื่นไวยออกรบ และสุดท้ายที่กล่าวถึงม้าสีหมอกก็คือ ขุนแผนเดินทางมาอยุธยา เพื่อมอบดาบฟ้าฟื้นให้กับพลายชุมพล เพื่อฆ่าจระเข้เถรขวานค่ะ นอกจากของวิเศษทั้ง3แล้วนะคะ ขุนแผนก็ยังมีหงพราย ลูกน้องขุนแผนที่ปลุกเสกขึ้นมา ตั้งแต่สมัยขุนแผนเป็นพายแก้วที่บวชเรียนค่ะ โดยที่หงพายก็คอยรับใช้ขุนแผนอย่างซื่อสัตย์ตลอดมา จึงสรุปได้ว่า ขุนแผนได้พยายามเสาะหาของดีทั้ง3เพื่อเป็นผู้ช่วย เป็นเครื่องรางของขลัง และเป็นพาหนะชั้นดี ให้สมกับความเป็นชายชาตรี ตามวิสัยของหนุ่มไทยในสมัยก่อนค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือของวิเศษ3อย่างของขุนแผน ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ขอขอบคุณภาพสวยๆจากละครวันทอง ที่ออกอากาศที่ช่องวันด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ